แล้วก็โดนคนยิงตาย
ตีก่อนพี่นาทีเท่าไหร่วะหูแคนลง
เฮ้ยเป็นคำพูดไม่เป็นคำพูดอะไรวะ
สั่งสั่งแม่เต็มเลยนุ่ม
โอ้
เอาเอเอมาเดี๋ยวมึงเจอ
ตุ้มตุ้มตุ้ม
แล้วนึงว่านึงขอเก็บเอก่อนพี่น้อง จะดันไปไหนพี่ เฮ้ยแดงแดงฝั่งจะดันมาแล้วพี่ รถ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 ฟ้า ไอ้มันโดดเข้าไปหลังไฟแล้วพี่ วิ่งไปหลังวิ่งไปไฟแล้ว เฮ้ยหน้าเขามาพี่
ตายวันดีดีโล
ไอ้โอ้ย
เดี๋ยวโดนยิงม่วงแตก
นะ
จะโดนวิชาคุยเลขอีกด้วย
เฮ้ยฝั่งนู้นก็มีเว้ย
ยังไงเห็นคนป่ะ น่าวิ่งอยู่นะ
เดินมาวะ อ้าวเจอคนเป็นผมว่าไงอ่ะ อิ่มเลยนะ
แค่คนแรกเนี่ยอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยโห กะตายแล้วเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
โหตำรวจดันมาเต็มเลยพี่ มันมาเต็มเลยพี่โอ้
เข้า เข้าบ้านดิ
ตาย
เข้าบ้านพี่
โหพี่ตั้มมาเต็มเลยมันมาเลยเร็วเข้ามาเข้ามา
ใช้
อย่า
สามสี่ตัว
ต้องใช้เอง
ห้าตัว
ใช้เอง
โอ้โห
เฮ้ยผมเล่นเองเล่นเอง
ฝั่งทางกูเองอะเยอะ
เจอกูแน่บึ้ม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 เลยอะสดแบบ
ฝั่งทางกูอะมึงอะ ก็ได้
เฮ้ย
เฮ้ยม่วงไม่ได้
พี่นัทเออดักดักไว้ดักไว้ตรงนั้น
มั่วเปล่า ว้าวไอ้พีวายมึงแบบ
จริงๆแม่งโดดมาเต็มอ่ะ เกือบตายเอเอยิงผม
โอ้ยอย่างนี้เลยอะไกลที่ที่รักเนี่ยสามนัดไปเอ้ยสองนัดไป
สองนัดนี่ที่จะยิงหัวตายเปล่า
ลองมาละ
ถ้าแบบ
แรง
ถ้าผม
มาแล้วมาแล้วมาแล้วตั้งไม่ต้องคุยตั้งสติก่อนยิง
เหตุ เหตุแล้ว มาแล้ว
ตั้งสติก่อน
ยกไปให้หมดเลยก็
อยู่กัน
ตัวละโอ้ย ตายตาย
อยู่มันก็อยู่
สวย
กูไม่กูเลยอ่ะ เดี๋ยวผมดักหลังให้
เฮ้ย เฮ้ยมาทางหลังมาตัวนึงยังยังยังไม่ขึ้นพี่ตั้มเก็บของก่อนเลย
พี่ตั้มเก็บของเลยพี่ตั้ม เอา สวย
สวยสวยสวย เฮ้ย ถึงเดินข้างหลังบ้านอีกตัวเดียว
ต้องกระโดดช้าแล้วพี่หนุ่มบอกอะไรให้
ขอเล่นป้าเจงป้าเจง ป้าเจงป้าเจงอยู่ไหนมา อ่าป้าเชง
ไอ้นุ่ม มันก็คือว่าเชง
เราคือคนเจ็ตเราต้องเล่นป้าป้าชิงผู้ยิ่งใหญ่
ป้าฉี
ที่บอกครับ
รั้วนอกแน่นอนและสิ่งเดินงี้
อยู่นู้นน่ะบ้านดำอ่ะ
เฮ้ยเขาบอกนิวเทอรี่บ้านดำ ตัวหนึ่งเห็นละ
อยู่บ้านดำอ่ะ
ไม่เออตัวเปล่าตัวเปล่า ไม่เทอรี่ไม่เทอรี่
เก็บเกาะใส่ก่อนเลย
ไม่ได้ยาเลยพี่ผมเหลืออยู่สามอันเองเนี่ยเอาป่ะ เอาไปอันหนึ่งอันนึง
ไปเลย
ได้ยังได้ยังได้ยัง
มีจะใหญ่แต่ต้องแคนแคนแดงจะใหญ่ต้องคิดต้องนิ่งต้อง
อืม พูดรู้ดิ
โอ้โห
นี่ไงดีเอ็กเนี่ย เก็บละ มา อ่ะเก็บเก็บ ดรอปแล้วพี่
พี่ไม่น่าเกิดหรอพี่เอ้ย
ดรอปแล้วพี่เก็บไปดิเนี่ยสี่อันนะสี่อันเนี่ย
มันเข้าไปอีกสองตัวนะ
โลเอ้ยลุงก็ ก็อันนี้ดีกว่าเชื่อกูลุง
ก็อะไร
อย่าเพิ่งเก็บ
ก็อันเนี้ย
กระเป๋า
มันกำลังไปกำลังไปอีกสองตัวนะ
นี่ตาชั่วเหรอ
ปอล่าเออ
เออดูดดูด ดูด
เก็บของเลยพี่
เออ
มันกำลังเข้าไปอีกสองตัว
เออเออในวิชั่นในวิชั่น
forward max
ดูดไปดูดไป
เฮ้ยหลัก forward
ดูดไป
max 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 เอ
ดูดไป ไม่ได้เอ็นกับเขาสี่อ่ะ ดูดไปหรอ
ของข้างหน้าตาเว้ย
เออ
มันมาอีกแล้ว
มาสองตัว
นะ ใหญ่
เรียกเรียกคนละจ้า
เออ
ว่า
เรียกคนละจ้า
ว่า ดำอ่าที่
เฮ้ เฮ้ยเดี๋ยวเอาเก็บเอ็มพีไปเผาเลย เดี๋ยวเจอสติ๊กล็อกแปด
บอกกูปิดไว้ก่อนไม่ให้แม่เข้าอ่ะ
โดนเข้ามาปุ๊บยิงอย่างนี้เลย จุบจุบจุบอย่างนี้เลยอ่ะใช้ได้ใช้ได้ทดสอบก่อน
แล้วถ้ามันอยู่หลังโล
ฮะกระโดดเข้าหลังโลไม่ได้ปิดแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
โลเนี่ย
หลังเนี้ย
แต่โลเนี่ยโลจ้ะ
ดู
เฮ้ยโลเมื่อกี้ลง
ตู้อ่ะ
กระโดดนี้เลยกระโดดแล้วปุ๊บ
เมื่อกี้ลง เอ็มบอกแล้วนะ
จุบ
เนี่ยหา
ตาย กลัวตาย
ไม่หา
หาลงเอ็มบอกดูเลย กะโล
กินบ้านโลสองตัว
ป้าเฉงนี่
ผมว่าเสียงเพลงเสียงเพลงนั่นเสียงคนเลยพี่โคตรดังอ่ะ
เอ เอ อาร์ เอ อาร์ทีเก้าเก้า
เรียบร้อยแล้วมั้ง
ตุ้ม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 
ลงไว้อาให้ดู
กินรถบ้านสองตัว
นะ
อะไรเราไป ผักแยก
รอดู
เล่นหมูเขาอย่างเดียวเลย
ไว้ดูกูดี
ไก่โอ้โห ทำไม กูทำไมที่ไก่แท้อะ
เออเออแค่นี้ก็ตอนนี้พี่อาร์ตพูดนะพี่อาร์ต
เฮ้ย
ไม่เอาเอาเอาเรื่องจิ้มตู้กับเธออะไร โอ้เจอ มาเจอของดี
พี่ตั้ม อยากอิ่มอ่ะมาเก็บของที่ผมเลยดิดเลยไป อยู่อีกละ เนี่ยพี่ตั้มไม่โคตรห้าวเลยเนี่ย
มึงก็ห้าวไอ้เหี้ย มึงจีนมาวะ พี่นัทกูจะรอดแบบสักครั้งนี้หรือไม่เรามาติดตามชมดูครับ
ใคร พี่ก็เอ็มพี่บอก
เฮ้ยนี่เขาใช้สกาไนแล้วเขาพัฒนาแล้ว
อ๋อ
โอ้
ตายไปดิมึง
โหหน้ามืดหน้ามืด
มันมันจะตาย
หน้ามืด
โหยเกือบตายอะพี่ผมอะเมื่อกี้
ทำไง
ตายสองแล้ว
สายสอง
พอเอาพอเอาไอ้ปืนที่อะไรยิงหัวแตกเลยเก็บขอยาหน่อ้ย
โอ ยหลังห้องน้ำมีตัวชุดเต็ม
มีเดียอีก
ไหน
ตรงโต๊ะ
โอ้ยโอ้ย
แฉงด้วย
ตั้มเอายาเปล่า เอายาเปล่า เก็บไปเก็บไป มาแล้วหลังบ้านมา
กูเนี่ยไอ้สัตว์
เอาหลังบ้านพี่นัทอ่ะเร็วเข้ามาเข้ามามาเอาของเร็ว
เฮ้ยพี่นุ่มตีผมด้วยดิ
อยากเข้าไม่ได้เฮีย
เพิ่มแค่เพิ่มไปไปสุดนะ
เอาแล้วกูเกือบตายเลยเฮีย
เพิ่มกินอะไรเหรอ
เก็บเก็บเก็บ
เอาแล้วไม่ไหนพี่นี่เหรอ
เก็บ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 
หัวทิพย์ไปเลยครับ ขอโทษครับ
ปัดเชง
แล้วไม่กลับบ้านไหน
ได้พี่
เก็บไปให้หมด
พ่อลงด้วยเนาะ
เอาให้อิ่มไป ไม่รู้ว่าเนี่ยเก็บพี่นัทเนี่ยเก็บไปเก็บไปให้หมดเลย เร็วเร็วเร็ว ดูดเร็วเร็วดิดูดเร็วเร็วดิบอกให้ดูด เออเออดูดดูดเอ็นเก้าสี่อ่ะ ซ้ายมือเอ็นซ้ายมือ
แม็กว่ะเต็ม
เต็มมา เก็บทิ้งพวกคันนี้ไปก่อนทิ้งพวกคันนี้นะ เร็ว มันแม็กกี่แม็กวะพี่ตั้มมันดูดเยอะแท้เฮ้ยขอขอเคขอเคไนท์ดิโอ้ย สกสกาใครทิ้งไหมสกาไนท์ทิ้งไหม
ไปดิแล้ว เฮ้ยเหมือนเขียนไหนไอ้หนุ่ม
ผมทิ้งไว้ให้เต็มเลย เออรู้รู้
สองตัวสองตัว
พี่นัท
สองตัว
เก็บไปแล้ว
มามามา ไปไปดิไปเลยไปดิไปเลยดิไปเลยดิไปเลย
ของเต็มเปี้ยเลยที่ของนี้มึงอะ
พี่น้องแล้ว
เก็บไปแล้วพี่
เอไปแล้วเอไปแล้ว
บ้านเปล่า
เข้ามาแล้ว
เขาบ้านที่อะไรไม่เห็น
เอาจริงอะ
เห็นแล้ว
เอาจริงเอาแล้ว
โดนกูด้วย
หัวทิ้งเลย
ปาระเบิดพี่ตั้ม กูระเบิด โอ้ยโอ้โห อุ้ยแม่งทีนี้ทำไมมาเยอะทวะ
อ่าไม่ดู แต่ลองบอกกับ
เฮ้ย
พี่บุ๋มนะ
จะโถมแล้วเนี่ยมาหมดแล้ว โอ้ยตายเลยหน้าบ้านยิง อย่าเข้าพี่ เว้ยหน้าบ้านยิงผมไม่เหี้ยเอ้ย
ผมรอสามศูนย์เจ็ดนะมาเอาของจาก